สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ล่าสุดปรับ 5 ครั้งแล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศ ราคาทองประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ตามประกาศครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:02 น.ที่ผ่านมา ปรับลง 50 บาทค่ะ ส่งผลให้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ 40,950 บาท และรับซื้ออยู่ที่บาทละ 39,628 บาทจุด24 สตางค์ และในครั้งที่ 2 ปรับขึ้นอีก 50 บาท ส่วนในครั้งที่ 3 ปรับลงอีก 50 บาท และครั้งที่ 4 ก็ปรับลงต่อเนื่องอีก 50 บาทค่ะ ต่อมาในเวลา 13:22 น.มีการปรับขึ้น 50 บาท ทำให้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ 40,950 บาท และรับซื้ออยู่ที่บาทละ 39,628 บาทจุด24 สตางค์ ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 40,350 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 40,450 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,325.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ